ตั้มพิพัทธ์คุณพ่อที่แสนดี สามีที่น่ารัก
ระดับแสนไกลก็ยังเธอจะรัก
จากเหตุการณ์น้องวายุลูกชายของบัวสโรชาโดนตบหัวที่ญี่ปุ่นจนกลายเป็นกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์หลายคนก็ยังออกมาชื่นชมตั้มพิพัทธ์หรือปะปาตั้มที่แม้จะโกรธแต่ก็ควบคุมสติได้ดีและยังมีทัศนคติที่ดีมากๆจนกลายเป็นคุณพ่อที่น่ายกย่องอีกหนึ่งคนเลยล่ะค่ะ
โกรธไปแวบหนึ่งแต่ว่าจริงๆลูกเราก็ผิดก็ทำอะไรไม่ได้ก็ลูกเราก็ผิดจริง ไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ตั้มพิพัทธ์ผู้ชายคนนี้เป็นสามีที่ดีเป็นคุณพ่อที่น่ารักอย่างแท้จริงหลายคนรู้จักเขาในฐานะสามีของบัวสโรชาหลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกันมีลูกชายฝาแฝด2คนอย่างน้องวาตะและน้องวายุกลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ
ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหมช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆได้ไหม
ปะปาตั้มเป็นคุณพ่อที่คอยดูแลลูกๆได้ดีตลอดเรามักจะเห็นทั้งมุมมองคุณพ่อที่อ่อนโยนน่ารักบัวสโรชาบอกว่าปะปาตั้มตามใจลูกๆเก่งมากอยากพาไปไหนพาไปอยากทานอะไรพาไปทานน้องวายุวาตะถึงได้หลงรักปะปาเป็นที่สุด
โอ้ รักรักรักครับ รักมากมากเลยครับ อืม ลอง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 
แต่ดันก็รวมไปถึงมุมมองที่จริงจังเวลาลูกๆทำผิดหรืองอแงปะป๊าตั้มก็จะคอยสอนอย่างใจเย็นเสมอไม่ว่าจะเป็นตอนที่ลูกๆทะเลาะกันหรือตอนที่น้องๆงอแงร้องไห้ปะป๊าตั้มก็คอยสอนอย่างดี
ไม่ชอบแพ้ลูกไม่ชอบแพ้เป็นเรื่องที่ดีลูกเราต้องรู้ว่าถ้าไม่ชอบแพ้แล้วอ่ะเราต้องทำอะไรเราโมโหเราเก่งขึ้นไหมร้องไห้แล้วเก่งขึ้นไหม เราต้องซ้อมลูกเราต้องดูว่าเราตีไม่ดีเราเสียอะไร
ในมุมของสามีก็ยิ่งน่าชื่นชมเพราะตั้งแต่ตั้มพิพัทธ์ตามจีบบัวสโรชาใหม่ๆก็ไปรับไปส่งทุกวันจนเป็นแฟนแต่งงานกันก็ทำหน้าที่ของสามีที่ดีเป็นคู่ชีวิตที่บัวเองก็อยากจะอยู่ด้วยไปจนแก่เฒ่าความรักของทั้งคู่จากวันแรกจนถึงวันนี้ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยล่ะค่ะ
แต่ก็ต้องขอบคุณที่เรายังอยู่ด้วยกัน แล้วก็ยังเป็นสถานที่ที่พร้อมที่จะฮีลใจกันและกันเป็น safe zone ที่สามารถพูดคุยทุกอย่างกันได้นะคะ ก็อยากจะอยู่แบบนี้กันไปนานๆ ให้เราฉลองแบบนี้กันไปทุกปีจนกว่าผมเราจะขาวเลยนะคะ
นอกจากจะเป็นพ่อเป็นสามีที่น่ารักแล้วตั้มพิพัทธ์ก็ยังเป็นอาตั้มที่น่ารักของหลานๆเสมอเช่นเดียวกันโดยเฉพาะน้องพีลูกชายของบีมกวีที่ก็ติดอาตั้มแจจนแทบจะเป็นลูกอีกหนึ่งคน
เออโอ้มีคนอยู่ตรงนี้
เฮ้ยนี่มันตัวปลอมหรือเปล่าเฮ้ย
Birthday boy.
ความน่ารักอ่อนโยนของอาตั้มทำให้หลานๆทุกคนรู้สึกปลอดภัยและสบายใจที่จะอยู่ด้วยแถมยังเอาใจเก่งซื้อขนมซื้อของเล่นมาให้ตลอดจึงไม่แปลกใจที่อาตั้มจะกลายเป็นคนโปรดของทุกคนเรียกได้ว่าตั้มพิพัทธ์ผู้ชายคนนี้หาไม่ได้จากที่ไหนอีกแล้วจริงๆค่ะ